วันนี้จะมาสอนเติมเกมในประเทศพม่าด้วยซิมเทเลเนอร์ ก่อนอื่นกดเข้าไปที่ Play Store กดไปที่การชำระเงิน แล้วก็กดไปที่วิธีการชำระเงิน แล้วก็กดไปที่เพิ่มการเรียกเก็บเงินของเทเลเนอร์ กดไปที่คำว่าเปิดใช้งาน ส่วนตรงนี้จะใส่ตามผมหรือจะใส่เองก็ได้ ช่องที่ 1 คือชื่อ ช่องที่ 2 คือที่อยู่ ผมอยู่เชียงตุงผมก็ใส่เชียงตุงไป ช่องที่ 3 คืออพาร์ตเมนต์ห้องชุด ช่องที่ 3 ผมจะใส่ว่าไม่มี 555 ช่องที่ 4 คือเมือง ผมก็จะใส่เชียงตุงไปเหมือนเดิม ช่องที่ 5 คือไปรษณีย์ จะใส่ตามผมหรือจะกำหนดเองก็ได้ แค่นี้ก็สมัครเสร็จแล้วครับ ไปดูในเกมกันต่อครับ ลองเติมกันดูครับ แล้วก็เลือกจำนวนที่อยากจะเติม กดที่คำว่าซื้อ แล้วก็ใส่รหัส Google ของเราที่เราใช้สมัคร Play Store ลืมไปผมไม่มีตังในมือถือ 555 ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ